การในชั้นศาลที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เดินหน้าไปในส่วนนี้เรามีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วผมเองก็ตัวผมเองไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยครับก็คือให้ทางฝั่งของเอ่อทางกฎหมายฝ่ายกฎหมายเป็นคนจัดการนะฮะให้เป็นคนดำเนินการเรื่องนี้ครับ
ในส่วนนี้การดำเนินการของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกมาฟ้องร้องออกมาอะไรเนี่ยเห็นบอกว่ามันเป็นกระบวนการที่จะจ้องทำลายน้องแล้วก็ครอบครัวค่ะ
คือผมคงยังยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาเข้ามามีส่วนในในในเรื่องนี้เนี่ยครับไม่เคยมีใครที่อยากจะไปทำลายตัวน้องเลยนะครับทุกคนน่ะ เป็นห่วงมากกว่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีมีมีในมุมมองความคิดว่าอยากจะอยากจะช่วยเหลือด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะครับแต่ทีนี้ก็แน่นอนครับเรื่องนี้มันแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนเรื่องของพุทธศาสนาอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของพม.เรื่องของการดูแลเรื่องของเด็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองเรื่องนี้มันต้องแยกออกจากกันเลยนะครับแต่ทีเนี้ยในการที่จะมีการฟ้องร้องกันเนี่ยก็ต่างคนต่างจะมีการฟ้องในมุมไหนก็ว่ากันไปเนี่ยอย่างส่งพี่เปียกเนี่ยเขาได้มีการดำเนินการทั้งสองส่วนเลยนะครับส่วนผมเองเนี่ยผมไม่ได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องราวของที่พี่เปียกไปจัดการนะฮะของผมเองจะเป็นเรื่องของคดีของผมเองก็คือได้มีการฟ้องร้องของการหมิ่นประมาทคดีของผมอะผมว่าเป็นคดีเล็กๆไม่ได้มีคดีใหญ่อะไรมากมายนะครับเหมือนกันครับตัวเขาเองก็ได้มีการไปฟ้องผมว่าผมเองเนี่ยไปหมิ่นประมาท นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเรื่องของพรบคอมเรื่องของพรบเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เดี๋ยววันวันวันที่หนึ่งเนี่ยจะมีการ เป็นนัดแรกนะครับที่มีการขึ้นไปขึ้นไปเตรียมใช่ไหมเขาเรียกเป็นเตรียม
ใช่ใช่ไม่ไม่ไปไต่สวนมูลฟ้อง
ไปไต่สวนมูลฟ้องอ่าไปไต่สวนมูลฟ้อง
แล้วก็ให้เชิญ ชาวสุราษฎร์
ครับอืม
ในส่วนนี้ค่ะพี่หนุ่มเห็นแม้จะมีการออกมาฟ้องร้องกันเรื่องของการหมิ่นประมาทในส่วนของสื่อมวลชนอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนว่าขณะนี้ทางครอบครัวทางคุณแม่ของน้องก็ยังไม่หยุดเห็นล่าสุดเนี่ยบอกว่าจะมีการฟ้องอีกเพจหนึ่งไทยนิวแล้วก็เพจต่างๆก็ตามที่มีการนำเสนอรูปทั้งที่คุณแม่เองเป็นคนเปิดหน้าลูกเป็นคนอะไรอย่างเงี้ย
คือคือจริงๆแล้วอะฮะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับสื่อเขาด้วยเหมือนกันครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมผมเข้าใจบริบทของคุณแม่นะครับคือคุณแม่เองก็คงจะรักลูกแล้วก็คงไม่โอเคที่เวลามีใครมาเห็นต่างแล้วอาจจะมีคอมเมนต์ที่ใช้คำพูดที่แบบเอ่อทำให้คุณแม่เองไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในมุมหนึ่งก็ต้องเข้าใจในมุมของสื่อด้วยว่าสื่อเขาก็นำเสนอตามข้อเท็จจริงในมุมของเขาออกไปนะครับคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการพิสูจน์นะครับเพราะอะไรเพราะว่า ตัวคุณแม่เองก็บอกว่าตัวตัวลูกเนี่ยเป็นองค์เทพมาจุติ เป็นลูกขององค์ศากยมุนีหรือเป็นพญา นาคราชต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้สังคมเนี่ยเขาตั้งคำถามว่ามันเป็นจริงเหรอสื่อเองก็มีหน้าที่ที่จะต้องนำเสนอข้อมูลก็แน่นอนครับคือสื่อเองก็นำข้อมูลหรือหรือภาพหรือรูปเนี่ยมาจากทางในมุมของที่คุณแม่เนี่ยได้มีการเปิดเผยต่อสาธารณชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันคือเป็นเรื่องของของการเปิดเผยต่อสาธารณชนนะฮะ มันมันจะไปบอกว่าเขาผิดยังไงผมก็ยังไม่เข้าใจเลยที่สำคัญที่สุดคือเรื่องที่นำเสนอเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนด้วย
ค่ะ แต่ว่าไม่มีความกังวลใจแล้วก็เตรียมที่จะเดินหน้าในเรื่องของการ
ผมในส่วนของผมผมไม่กังวลใจเลยเลยครับผมไม่กังวลใจเลยชีวิตผมผ่านอาจารย์ออสมาได้ผมก็ <laughs> ไม่ได้กังวลใจอะไรแล้วครับ
พี่หนุ่มตั้งแต่ทำคดีมาเคยเจอไหมที่มาฟ้องสื่อกาวรวดแบบนี้เลยเนี่ย
คือไม่เคยอะฮะไม่เคยอะครับแต่อย่างที่บอกนะคือเข้าใจเขานะครับก็คือจริงๆระบบอาญาเมืองไทยเป็นระบบกล่าวหาอยู่แล้วเขาก็มีสิทธิ์นะครับสุดท้ายก็ไปว่ากันในกระบวนการเท่านั้นเองถ้าเกิดว่าสุดท้ายถ้าเกิดว่าสื่อเองได้รับความเสียหายเหมือนกันมันก็มีการฟ้องกลับนู่นนี่นั่นต่างๆนานามันมีมันมีหลักกฎหมายครอบคลุมอยู่แล้ว
เห็นบอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยมีความเป็นห่วงเป็นใยน้องพี่หนุ่มได้เห็นภาพที่เกิดขึ้นที่บริเวณด้านหน้าศาลเมื่อวานนี้ยังคะที่ให้เด็กถือไมค์แล้วก็พูดในเรื่องของสิทธิเสรีภาพอะไรต่างๆเนี่ย
คือ
แล้วบอกว่าจะติดคุกด้วยพูดแล้วติดคุก
จากทนาย เอ่อ
คือคือเรื่องนี้ผมขออนุญาตไม่ขอขอไปก้าวล่วงเขาแล้วกันนะครับผมเชื่อมันเป็นวิจารณญาณของของของผู้ปกครองที่ว่าว่าพึงว่าไหนพึงกระทำไม่พึงกระทำอันนั้นผมไม่ก้าวไปก้าวล่วงไม่ได้แต่ในมุมผมเองผมแค่เป็นห่วงแบบไกลๆผมเคยพูดไปแล้วว่าจริงๆแล้วเด็กเนี่ยมันจะเติบโตขึ้นไปเนี่ยนะครับคือคืออย่างอย่างอย่างมีคุณค่าเนี่ยมันต้องถูกปลูกฝังหรือว่าถูกวางทางแนวทางที่มันถูกต้องที่ควรแต่ว่า สิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดผมเคยบอกว่าการที่ไปอยู่ที่โรงเรียนโดยที่มันไกลหูไกลตาพ่อแม่มันคืออีกโลกหนึ่งของเด็กเลยนะฮะ พี่เองก็มีลูกคุณอี้ก็มีลูกคือทุกคนจะเข้าใจหมดนะว่าการไปอยู่โรงเรียนเนี่ย มันไม่ใช่ตัวเราไป support อะไรได้เลยมันเป็นเรื่องที่ลูกต้องไปใช้ชีวิตอยู่กับสังคมกับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ หัวก็ดีท้ายก็ดีเนี่ยเด็กมีแต่เสียถ้าเกิดจะเป็นแบบนี้ต่อไปเพราะอะไรเพราะโอเคถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของเด็กมองว่าเด็กเป็นผู้วิเศษ พี่เชื่อว่าไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ผู้วิเศษเพราะเขาจะรู้สึกว่าถูกยกขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งแล้วเด็กที่เป็นผู้วิเศษก็จะรู้สึกว่ากูต้องมีอำนาจบาตรใหญ่มากกว่าเพื่อนๆเพื่อนๆเขาจะไม่กล้าเข้าหาหรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของเขามองว่าเอ้ยเด็กคนนี้โกหกเพราะพ่อแม่บอกว่าเด็กคนนี้โกหกนะเพื่อนๆยิ่งไม่เอาเลยกลายเป็นยิ่งบูลลี่กันไปใหญ่เลยคือมันมีแต่เสียกับเสียเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันสำคัญและสุดท้ายมันก็เป็นจริงด้วยมันถึงขั้นที่ว่ามีการไปสอบถามทางโรงเรียนทางเด็กว่าทางเพื่อนๆว่าทำไมไม่คุยกับลูกฉันมันมันมีแบบนี้ออกมาแล้วไงฮะนี่คือนี่คือภาพภาพสะท้อนเลยมันจะมาโทษสื่อไม่ได้ว่าก็เป็นเพราะสื่อไงสื่อนำเสนอแบบนี้มันถึงได้เป็นแบบนี้ไงไม่ใช่ฮะจริงๆมันต้องดู ต้นน้ำก่อนมันคืออะไร อืม
พี่หนุ่มมองว่าเหตุการณ์ในขณะนี้มันเข้าขั้นวิกฤตหรือยังคะสำหรับตัวของน้องเอง
คือพี่ว่าพี่ว่าในมุมของของตัวน้องอ่ะมันยังกลับได้นะ ใช่ไหมอี้พี่พี่ว่ายังกลับได้
ใช่ครับ ยังมีเวลาจนกว่าเขาจะอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ คือช่วงนั้นเป็นช่วงวัยรุ่นแล้วครับ ถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยการฝังใจฝังจำของสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะยากที่จะเยียวยา แล้วก็เขาจะอินกับเรื่องของสังคมมากเป็นพิเศษ อันนี้เป็นตามหลักจิตวิทยาพัฒนาการเลยนะครับ ช่วงเด็กๆเนี่ยเขาอาจจะลืมเลือนอาจจะเล่นๆไปเดี๋ยวก็ลืม แต่พอโตเป็นวัยรุ่นเนี่ยพอถูกแค่คำพูดบางคำไม่กี่ประโยคเนี่ยอาจจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเจ็บปวด จนนำมาสู่การอัตวิบากกรรมก็ได้ครับ
ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งทางคุณแม่ทางครอบครัวของน้องยอมแล้วจริงๆ ร้อมที่จะยุติเนี่ยในส่วนของพี่หนุ่มพร้อมจะให้อภัยแล้วก็ยอมยุติในเรื่องของคดีอะไร
ในในส่วนของพี่ใช่ไหมฮะ
อ่า
พี่ยินดีนะครับเพราะพี่รู้สึกว่าคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล็กๆอ่ะมุมเรื่องของพี่นะต้องบอกเรื่องของพี่เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของการฟ้องหมิ่นประมาทไปแล้วในคดีพี่มองเป็นเรื่องที่มันไม่ได้ใหญ่โตอะไรมันไม่ได้เหมือนกับเรื่องราวของนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เรื่องของการ
การฉ้อโกงประชาชน
ฉ้อโกงประชาชนเรื่องของการแบบ
ฟอกเงิน
เอ่อ ฟอกเงินโอ้โหมันมันเยอะมากอันนี้คดีใหญ่ พวกนี้คดีใหญ่ซึ่งอันนี้พี่ไม่เกี่ยวต้องไปคุยกับทางคุณอี้กับทางพี่อนันต์ชัยเองพี่ตอบในส่วนพี่ได้ประมาณเท่านี้เลย
แต่ในส่วนของคุณแม่เห็นวันนี้ยังระบุว่าแจ้งความจริงไม่ได้แจ้งความเพื่อแก้เกี้ยวหรืออะไรทั้งนั้นเลยนะ
สิทธิ์ของเขาครับก็อย่างที่พี่บอกไปทุกคนมีสิทธิ์อยู่แล้วเพราะว่า
อืม
มันเป็นระบบอาญาเมืองไทยเป็นระบบกล่าวหาอยู่แล้วเขามีสิทธิ์ที่จะทำได้แต่สุดท้ายถ้ามันไม่เข้าข้อเท็จจริงเนี่ยมันก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งในกรณีอย่างผมเองเรื่องที่ผมไปที่ทองหล่อ
ค่ะ
คุณแม่เองได้มีการไปแจ้งความว่าผมเองเนี่ยไปทารุณกรรมเด็กคุณแม่ก็ต้องยืนยันว่าผมทารุณกรรมแบบไหนใช่ไหมฮะคือไม่ใช่แค่กล่าวลอยๆไปแจ้งความผมก็ต้องรักษาสิทธิ์ผมก็ต้องแจ้งความกลับเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย อืม
แล้วในต้นเดือนหน้าเนี่ยครับที่พี่หนุ่มจะไปอะ
ครับ
พี่หนุ่มมีความพร้อมอะไรบ้างที่จะไปไต่สวนในครั้งนี้
คือเอาตรงนะปกติพี่ ก็ขึ้นศาลบ่อย <laughs> เดินสายขึ้นศาลบ่อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับในหนึ่งคดีที่เราเคยไปเพียงแต่ว่าคดีนี้เป็นคดีที่คนอาจจะจับจ้องเพราะเป็นคดีส่วนรวมเพราะมันมีผู้เสียหายหลายคนที่ออกมาเรียกร้องข้อเท็จจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พี่ก็เชื่อว่าวันนั้นตรงฝั่งเขาเองเขาก็บอกจะมีคนมาร้อยสองร้อยคนเป็นญาติธรรมของเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่ได้หวั่นอะไรนะฮะเพราะพี่เองก็ไปไปในมุมของฐานะประชาชนคนไทยที่ที่ไปไปแค่คำไปแก้คำข้อกล่าวหาของเขาเท่านั้นเองว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจะมี เอฟ ซี ของพี่หนุ่มไปด้วยไหมคะ
โอ้ยนี่พี่พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้เชิญ เอฟ ซี อะไรเลย <laughs> คือพี่ไม่เคยเชิญพี่มีคนไม่ไม่ได้มีแบบเชิญ เอฟ ซี ไปอย่างแม้กระทั่งที่ ทองหล่อพี่ก็ไม่ได้เชิญไปนะแต่คนเขาเห็นจากการไลฟ์ของสื่อเนี่ยแหละฮะเขาก็ตามไปดูเท่านั้นเอง อืม
แล้วถ้าวันนั้นแบบทาง เอฟ ซี เราไปแล้วมีการเผชิญหน้ากับทาง เอฟ ซี ฝั่งนู้นนะฮะแล้วเกิดการทะเลาะวิวาทกัน อันนี้
โอ้โหอันนี้อันนี้ตอบไม่ได้เลยคือก็ต้องบอกเลยว่าพี่ไม่รู้ว่าทางฝั่งของพี่จะมีคนที่ติดตามแต่ไม่ใช่ เอฟ ซี ไปแน่ๆคงจะเป็นคนที่ไปให้กำลังใจนั่นแหละ
อ่า
นะครับเพียงแต่ว่าก็ขอให้แบบอยู่กันแบบเอ่ออย่างสงบกันละกันนะฮะคือไปไปได้เพราะว่าที่นั่นน่ะไม่ได้เหมือนทองหล่อนะที่นี่เป็นศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยคำจำกัดของศาลกับกับสอนอมันมันต่างกันเยอะนะนี่เนาะ
คือมันจะมีการละเมิดอำนาจศาลกรณีไปก่อความไม่สงบไปก่อความวุ่นวายได้แต่เชื่อว่า เอฟ ซี พี่หนุ่มคงเป็นคนที่ พูดง่ายคุยง่าย
อืมอืม
มีมารยาทมีวุฒิภาวะนะครับอีกฝ่ายหนึ่งเป็นยังไงผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าของพี่หนุ่มผมเชื่อว่าถ้าตามพี่หนุ่มเนี่ยก็ขอถือว่าเป็นคำคล้ายๆขอร้องว่าอย่าไปสร้างสิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่ศาลต้องลำบากใจในการดูแลครับ
อืมเขาลำบากใจ ครับนะฮะ
ครับพี่
โอเคฝากพี่เปียกนะ
ครับ
ได้ค่ะ
ได้ ได้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ